ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่น ROV อาจจะสงสัยว่า rank ที่ผมเล่นมัน rank อะไรก็คือ แรงค์โกวันนี้ก็จะมาดักตบพวกแบบ ฟอร์ม rank สูงมาเล่นแรงค์โกอะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเจอเสมอหรือเปล่านะ ก็ ตอนเลือกตัวเมื่อกี้มันมีป่าผมเลยต้องหยิบป่ามา แล้วไอเวนนี่มันรูนไม่เต็มด้วย เพิ่งเข้า ID นี้มาเลยอ่ะปึ๊บ โอเคตอนนี้เราต้องฟาร์มไปก่อน first blood โอ้โห ไวเกิน ไวจัดอะ ออกเท้าก่อนเลยละกันเพราะให้จะเดินเกมไวอะไรวะ จะให้เดินเกมไวพูดผิดไปเรื่อยแล้วจริงๆไอเดเตอร์ด้วยนะ
Time with lower folks.
ก็ เป็น mage ที่เกลียดมากไอ้เหี้ยกวนติมึงยัง ulti สวนกูได้กูงงเฮ้ยไอ้เค ยีน่าเรา rank Diamond นะลืมบอกเลย ยีน่าค่อนข้างจะ rank up พอสมควร มันก็ฟาร์มไปก่อน
Fairest lady,
โอเคเพื่อนบวกตรงนั้น
Whatever, I'll finish this later.
ไม่รู้โอ้แล้วประเด็นคือมัน ก็อยากเล่นอยู่นะแต่เพื่อน ยอน ตายหนึ่งโอ้โห เจอสเต็ปไปสเต็ปหมอลำซิ่ง เจอสเต็ปหมอลำซิ่งเข้าไปไม่ต้อง ulti เมื่อกี้เกือบกด ulti แล้วด้วยซ้ำฝั่งนั้นเป็นลาวิสป่าเอ้ยเอาฟอร์เรนฝั่งนั้นเล่นไม่เป็นนะครับก็ ค่อนข้างที่จะสบายพอสมควรนะครับผม ก็เปิดมังกรให้เพื่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย เพื่อน ฝั่งนั้นยอมไปแล้วนะครับเพราะเพื่อนเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ยอมน่าจะได้อยู่นะพูดถึงแล้วน่ะ เอาไปนู่นแหละโอ้โหเฮ้ยสเต็ปอันติโอ้โห เพื่อนไม่ตามเลยนี่ จะมาอันติพี่ไม่ได้ดูรุ่นเลยน้องตอนนี้เหมือนเราจะไม่เจอ แรง แรงสูงๆนะครับน่าจะเจอเป็นแรงต่ำหมดเลย เฮ้ย เอาเพื่อนล้าถูเฮ้ยเอาปลาคูหนึ่งสเต็ปนี่ไปเรียนมาวิชานี้วิชาปลาคู ให้เรารู้ว่ามี skill หนึ่งไงเมื่อกี้เนี่ยที่ปาไปอ่ะ ก็จริงแล้วก็คืออยากให้ฝั่งตรงข้ามรู้ไงว่าเอ้ยมี ulti เอ้ยมี skill หนึ่งนะเว้ยอย่าเข้ามายุ่ง เฮ้ย โห ฝั่งเราไม่รู้ฝั่งเราเป็นเสมอหรือเปล่านะก็มันก็ค่อนข้างจะแรงสูงแล้วอันจริงตอนนี้ก็ไม่ได้เจอไก่นะก็เจอ แรงไดมอนด์แล้วนะ มีแรงไดมอนด์มีกูคนเดียวแรงโกปะเนี่ย ตอนเล่นก็ไม่สังเกตได้ไง เล่นอย่างเดียว เฮ้ย หวัดดีฮายา เฮ้ย สวยเพื่อนโอ้โหแม่ง last shot แวนเวทนั่นไงว่าแล้ว ulti ทีเดียวไปเลย อุ้ยย้อน ulti มาไม่เป็นไรนะครับ เจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางแหละครับ
Fairest lady, thine lips are like,
เหมือนเพื่อนเราอยากเล่นนะตอนนี้เหมือนเพื่อนเราหิ
whatever, I'll finish this later.
วคุ้งหิวคิวกัน เอ้ยเกือบเอ้ยอีที่ยอนรู้ดีอ่ะเป็นไง ปาแสกหน้าไปหนึ่งทีเหมือนทรงแสกกลางเกาหลีไม่ใช่ หวัดดีฟอร์เรนเอ้า
Here we go.
โอเคนะครับก็ปล่อยเพื่อนได้คิวไปนะครับก็เราเป็นป่าเราควรจะให้เพื่อนนะ เอาตรงนั้นแหละครับอุ้ย
Let the dance begin.
ก็ปาขู่ยีน่าไปหนึ่งทีครับข่มขวัญนี่ให้ยีน่ากลัวไปงั้นแหละเอ้ยก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
Ah, relationships are such a bother.
เฮ้ย ฮันแน่เดินมาตาย เฮ้ย ไอ้เฮียนี่มันเสมอแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วเนี่ย มึง flicker อย่างงี้ เมื่อกี้คือมันจงใจแหละแบบจงใจไปหาขื่อเลยโดยเฉพาะเลยแบบ แม่งมองขื่อแล้วแบบกูจะเอาตรงเนี้ย โอเคเราเห็นฟอร์เรนแล้วนะครับก็สามารถดักได้แต่ไม่รู้มันจะเดินมาหรือเปล่า
Ladies here that need saving?
โอเคมันจะเดินมานะครับ เอ้ยลาวิวจะมาหรือเปล่า เฮ้ย บับบูมึงไม่เอาเลยเหรอเฮ้ยเอาไม่เอากูเอานะเพื่อน ฮันแน่
อันแน่อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวยเพื่อนกูนี่ตายเฮ้ย ไม่เนี่ยอเลเตอร์เกลียดที่ผ่านเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ <coughs> เออไอไปหนึ่งที I love you นะครับโอ้โหเพื่อนกูตาย ไม่ได้เลยเพื่อนแสดงว่าอาร์เลเตอร์ตัวนี้น่าจะเป็นงานพอสมควรนะครับ แม่ พวกในพวกนี้ก็น่าจะรู้จักล็อกฟอร์เรนด้วยนะ
Now Nathaparan Ivabanan.
แบบจงใจแบบมองอะ มองหยีตาเลยแบบกูเจ้าเอ้ย ตายเนี่ยสวยเพื่อนเอ้ยเอาเดินติดคือไปหนึ่งที ค่อนข้างที่จะห่างหายจาก YouTube ไปนานนะครับก็ ไม่รู้คลิปนี้จะลงหรือเปล่า
It's good to spend some time
ผมก็ว่าไปเฉยครับไอ้เหี้ยเอ้ยมาอีสานอีกแล้วเฮ้ย ตรงนี้ติดเพิ่มไปหน่อยครับเป็นนักมวยไม่ใช่ หยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่ เอามาได้เพื่อนสวย หวัดดีฟอร์เรนตาปลาดอกลัดช็อต เริ่มลัดช็อตไว้ใจเฮ้ยสเต็ปหมอลำซิ่ง เป็นเมดอะไม่ควรจะล็อกได้เลยเว้ย สมดุลพังหมดแล้ว เห็นใจคนเล่นฟอนต์เดนบ้างก็ได้ครับ
Fairest lady, thy lips are like,
นี่ขนาดแรงน้อยแล้วนี่ แสดงว่าอเลเตอร์ของนั้นก็น่าจะเป็นยาสมควร ไม่รู้แรงอะไรเหมือนกัน น่าจะแรงได น่าจะไดมอนด์ถ้าให้เดา แค่ยืนนิ่งในป้อมอย่างนี้ อย่าให้พี่จับ โอ้โห
Relationships are such a bother.
ปาบเขาให้ เฮ้ย ปาคูเป็นสเต็ป โอ้โห วิชานี้ไม่เคยได้มาง่ายๆจริงๆ ไม่เคยเสียเปล่า แครี่ทำงานหน่อยลูก เฮ้ยลืมเอามังกรในเพื่อนเร็วโทษทีก็ลืมฟาร์มเพลินไปหน่อยเถอะ โชว์สเต็ป ลำ
It's good to spend some time with
สวย เฮ้ย นั่นไง นกมันจุกดอกผมอะ โอ้ นกมันจุกดอกอะ ดูดิอะไรกันไม่รู้นี่ เกมโถ เดี๋ยวนี้เกมแอบปรับนกมาแล้วหรอ
Fairest lady, thy lips are like,
จุกดอกได้ด้วย เอ้ย
whatever, I'll finish this later.
ฮั่นแน่ ไหลคีป อันตี้ เอ้ย ไม่โดน ลำ สเต็ปหมอลำซิ่ง ปับ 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 แต่สวยเพื่อน เฮ้ย เอ้า เฮ้ นึกว่าปรับแต่นก ปรับคีปด้วย โถเอ้ย มีการมาปรับปงปรับคีป โถ เจ้าผมไม่รู้เลย ดูจากสเต็ปแล้ว อันแน่ ยอมมันเท่าเหลือเกิน เอามันดิเพื่อน
Relationships are such a bother.
เฮ้ย ฮ่า มันรอผมเข้าป้อมนะ มันจะจับนี่ อ่ะ สเต็ป มันคืออ่านเกม มันคือการอ่านเกมที่ดีที่สุดในจักรวาล มึงดึงมา มาเขาให้ เอ้ย เอา เฮ้ย อันตี้เป็นหนึ่งที เฮ้ย ใจเย็นลูก ว้าวโอ้โหยายายา อะไรของกูวะเนี่ย โอเคก็ พาไปก่อนแล้วกันก็ต้องถอยครับเพราะตอนนี้ เมดมันเล่นเป็นนะครับ เฮ้ย มึงอย่าพันมือ มึงลนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ลนแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไงบอกแล้ว แรงพวกนี้มันแรงระดับตึงระดับโลกโถ
Any ladies here that need saving?
ดู การออกของก็รู้ สมุดชิ้นแรก ไอ้ชื่อ บอกแล้วแรงนี้ตึงกว่าแรงคงแรงคอนที่คุณเคยเล่นมาเนี่ยแรงพวกเนี้ย ลองมาเล่นดู เฮ้ย นี่ไง ดอกดัก ที่จะดอกหัก ว้าว ป๊อปป๊อป อุ้ย โอ้โห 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 แม่งสตันไม่หยุดจริงๆเลยชีวิต บับหอยสวยแหมแม้แต่คลิปก็ยังก้มหัวหลบดอกให้ผม คิดดูดิคุณดู8คิวเนี่ยแม่บอกได้เมจมันเล่นเป็น เมจมันเล่นเป็นนะครับก็ค่อนข้างที่อันตรายพอสมควร ต่อไปน่าจะออกเป็นโบเคนนะเพื่อให้เราวิ่งไวที่สุดในจักรวาล ให้มันวิ่งไวที่สุดในจักรวาล Marvel Studio Present ไปเรื่อยแล้ว ดึงอเลเตอร์ลงทักกับตายสวยเพื่อน อันตีหายเบ้ง เฮ้ย ฮันแน่ฟอร์เรนเอ้ย ดอกอยู่ไหน อะไรลูกล็อกใครอะ ล็อกแสลงหรือเปล่าไม่ใช่นะมันวงดนตรี แม่ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับก็ นิดนึงเนี่ย ไปออกโบเคสเสร็จเอาอะไรต่อดีวะเดี๋ยวไปเอามังกรให้เพื่อนกันดีกว่า ตอนนั้นมีแครี่ข้างในเยอะน่าจะออกเป็นShield of the Rod นะครับก็เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามสโลว์นะครับแล้วก็จะให้เราไล่ง่ายมากขึ้น จะเจอสเต็ปชิงคีปโอเคไปละ ฮันแน่ เฮ้ย เฮ้ยแม่เดี๋ยวมันล็อกไม่ได้ครับผมดูจากการอ่านรูปเกมแล้วรูปทรงผมเมื่อกี้หาดอกไม่เจอเพราะ ตาร้ายอะครับ สวยเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนกูเอางานเพื่อนไปเล่นจัด เอาป้อมเลยนะครับฝั่งนั้นยังไม่ได้ล็อกแน่นอนอลิสเตอร์ เราก็ตีป้อมไปก่อนเลย สวย ชิงออฟร้อนๆเลยครับ ลดคูลดาวน์ตอนนี้อยู่ที่ 40% โคตรเยอะ เหมือนเพื่อนเราจะจบแล้วด้วย ยัง แล้วแครี่กูไปไหนนะเฮ้ย เอา สงสัยเมดเป็นเรื่องสงสัยเมดเป็นลมอะครับก็ อากาศค่อนข้างที่ร้อนนะครับเมืองไทยช่วงนี้ โอเค จริงๆเราต้องเป็นดันบนนะครับ เอ้ยเอากูว่าดึงคนนะฮะ เพื่อน
An ally has been defeated.
แค่ skill พอแค่ skill หนึ่งพอ
Legendary.
พอก่อนนะครับเพื่อน ฝั่งนั้นเหมือนจะออกไปแล้วครับ florentino เหมือนจะออกไปแล้วแบรนด์ดันบนลูก สวยนึกว่าไม่รู้งาน ถ้าผมกดแท็บบ่อยก็ต้องขออภัยด้วยละกันเพราะมันชินมือแล้ว เอาดักได้นี่ โอ้โห เป็นไงผมบอกแล้วว่าแรงนี้คือแรงที่ตึงที่สุดในจักรวาล ผมตีดาร์กแทบตายไม่มีใครมาช่วยผมเลยสักตัวน่ะไอ้เหี้ยก็ยืนฟาร์มอยู่เนี่ย จะยืนฟาร์มทำไมวะเฮ้ย ช่วยกูตีหน่อยก็ได้สักนิดสักหน่อยไอ้เหี้ย ตัว damage ก็ตั้งแรง โอเคปล่อยมังกรบนเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คุณน่าจะรู้ว่าผมต้องทำไงมันไล่เพื่อนผมขนาดนี้เป็นผมผมก็ไม่ยอม ชิงคีป อันติ อ้าวมีแล้วหมดแล้วเหรอ เลือดเต็มอะครับบอกแล้วว่าเจอฟอนต้องออกตัดเลือดนะครับ แล้วทำไมมังกรมึงไปกลางวะน่ะให้กูปล่อยล่างไอ้สัสเอ้ย แม่ สงสัยมังกรอะ อยากมีส่วนร่วมในเลนกลางครับ เฮ้ยล็อกอะไรอะ สัตว์นรกเจอกูไอ้ สวยเพื่อน เฮ้ย นี่ไง มึงจะปล่อยเพื่อนตายหน่อยแม่งค่าเหลือเกินคนเราชีวิต ยังมีค่านะครับน้อง เดี๋ยวมันต้องถอดใจไปแล้วเฮ้ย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 เอามาก่อน โอ้โห จิ้มสักหนึ่งทีแตก เราจะมาดูกันว่าฝั่งนั้นแรงอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ยแอร์หนาวว่ะ แอร์ก็จะหนาวพอสมควร ก็แน่นอนแหละครับว่า นี่ สเตตหมอลำซิ่งนะครับในฝั่งเราก็จะมีแรง แรงแพลตินัมแรงไดมอนด์เยอะแค่ 7,000 เกม เล่นเยอะกว่าไอ้หลักกูอีกโอ้โห 2,000 เกม ก็ดูครับแรงในวงไดมอนด์ก็ให้โดนพี่แบกหมดนะครับเพราะฝั่งนั้นออก โอ้ฝั่งนั้นไดมอนด์นะครับฝั่งนั้นไดมอนด์2บอล1เฮ้ยมึงมายังไงเนี่ย ก็เหมือนอเลเจอร์ท่านจะเป็นงานของควรนะครับก็ โอ้โห เล่นเยอะเนี่ย 3,000 เกม ราวิวฝั่งนั้นก็โห กะเอาฝั่งตรงข้ามแบบรวยแบบเกมนำแบบไอ้นี่เลยเหรอ โอเคผมก็ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไม่รู้จะมีคลิปหน้าหรือเปล่านะ